คุณมีพลังที่จะก้าวขึ้นจากมิติที่3นี้ สวัสดี เหล่าผู้เป็นที่รัก ฉันมีข่าวดี ฉันได้รับแจ้งว่าสหพันธ์กาแล็กติกกำลังส่งทีมแสง เพื่อเริ่มต้นการรักษาโลกในวงกว้าง โดยเริ่มจากคุณแต่ละคนที่อ่านข้อความนี้ เมื่อเราทุกคนไปถึงที่เดียวกัน เมื่อเราทุกคนเห็นพ้องต้องกันในการแก้ปัญหา เมื่อเราทุกคนมุ่งความสนใจ ไปที่ผลลัพธ์ที่เป็นบวก เราก็จะบรรลุเป้าหมายนั้น เมื่อคุณแหงนมองท้องฟ้ายามค่ำคืนในช่วงเวลาใดก็ตาม คุณมีแนวโน้มที่จะเห็นดวงดาวระยิบระยับ ระหว่าง 5,000 ถึง 6,000 ดวง ดาวตกหรือดาวเทียมที่เล็ดลอดผ่านท้องฟ้าเป็นครั้งคราว ดาวเคราะห์ หรือดวงจันทร์ที่เจิดจ้าล่องลอยอยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืน หากคุณอาศัยอยู่ในพื้นที่ชนบท คุณอาจมองเห็นหิ่งห้อย ในคืนฤดูร้อนที่มีแสงดาว แต่บางครั้ง เมื่อฉันออกไปเดินเล่นใต้แสงดาว ฉันเกือบจะได้ยินดวงดาวอื่นๆกระซิบกับฉัน บางครั้งก็พูดกับฉันโดยตรงในใจ ด้วยจุดแสงพิกเซลแต่ละจุด และพวกเขาอยากจะให้คุณรู้ว่า เฮ้ เพื่อนๆ เราไม่ใช่แค่อนุภาคของดวงดาวเล็กๆ ที่ลอยอยู่อย่างไร้จุดหมาย ทั่วจักรวาล และเราไม่ใช่แค่กระพริบตา ในดวงตาของคุณ หรือแม้แต่อารยธรรมมนุษย์ต่างดาวที่ห่างไกลเช่นกัน แต่เราเป็นสิ่งมีชีวิต ที่ชาญฉลาด สมาชิกในครอบครัว ในสมัยโบราณ ทูตสวรรค์ใช้ชื่อ และหน้ากากต่างกัน ในเวลาที่ต่างกัน ในวัฒนธรรมกาแล็กซี่ทางช้างเผือกต่างๆ เมื่อเวลาผ่านไป แต่เป็นเพียงมายาที่ว่างก็เป็นเพียงภาพลวงตาเช่นกัน ข้อความเหล่านี้มีความสำคัญ โปรดทราบ เรามีข้อความถึงคุณ ข้อความจากสหพันธ์กาแล็กติก สะท้อนความรัก และความเห็นอกเห็นใจ ต่อมนุษยชาติอย่างไม่มีเงื่อนไข หลังจากช่วงเวลาการชำระล้างบนโลก และช่วงเวลาแห่งการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ฝ่ายวิญญาณ เราเข้าสู่ระยะใหม่ของโลกใหม่ ซึ่งเป็นระยะที่มนุษยชาติ เตรียมพร้อมที่จะทวงจุดประสงค์และภารกิจกลับคืนสู่การเป็นผู้ดูแล ดาวเคราะห์โลก หากคุณกำลังอ่านข้อความนี้ แสดงว่าคำแนะนำภายในของคุณ และเว็บแห่งความบังเอิญ ได้นำคุณมาที่นี่เพื่อรับภารกิจสำคัญ จากสหพันธ์กาแล็กติก เราคือสหพันธ์กาแล็กติก เรามาอย่างสันติ เราต้องการเตือนคุณถึงธรรมชาติ และต้นกำเนิดที่แท้จริงของคุณ ในฐานะสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณ เราจะช่วยคุณให้ระลึกว่าคุณมีอิสระและเพียบพร้อมไปด้วยสติปัญญาและความรู้ที่จะช่วยให้คุณร่วมสร้างการดำรงอยู่ที่สวยงาม เผยแพร่ความรัก และช่วยให้พี่น้องของคุณให้ตระหนักถึงความเป็นพระเจ้าของพวกเขา เราทราบดีว่ามีคนในโลกของคุณที่สงสัยและอาจกลัวมนุษย์ต่างดาวด้วยซ้ำ แต่เราขอให้คุณเปิดใจ เพราะข้อมูลเท็จที่คุณได้รับนั้นมาจากความกลัวเท่านั้น แต่มันไม่จำเป็นสำหรับความกลัวนี้ เนื่องจากเราไม่ได้ทำอันตรายคุณ แต่เรามาเพื่อช่วยคุณ เราต้องการให้คุณรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณได้พบกับข้อความนี้ คุณทราบถึงการเปลี่ยนแปลงของจิตสำนึกในโลกปัจจุบัน และต้องการทราบว่าเกิดอะไรขึ้น พวกคุณหลายคนได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ในตัวคุณและรอบตัวคุณ บนโลก รวมถึงผู้ที่อาศัยอยู่ใกล้คุณ คุณอาจสงสัยว่าโลกนี้จะเป็นอย่างไรในอนาคต จะเปลี่ยนไปอย่างไร เมื่อการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เริ่มปรากฏชัดขึ้น และจะส่งผลต่อประสบการณ์ชีวิตของคุณอย่างไร เรารู้ว่าในช่วงเวลานี้มีความกลัวและความไม่แน่นอนมากมายเกี่ยวกับอนาคตของมนุษยชาติและโลก การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นจะเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับผู้ที่ไม่สามารถละทิ้งวิถีการทำสิ่งเดิมๆและเปิดรับวิถีชีวิตแบบใหม่ กุญแจสำคัญในการนำการเปลี่ยนแปลงไปสู่วิถีชีวิตใหม่คือความรักและแสงสว่างเมื่อเราพูดว่าความรักเราหมายถึงการรักตนเองความรักที่ไม่มีเงื่อนไขต่อผู้อื่นความรักต่อโลกไกอาแม่ธรณีและความรักต่อทุกชีวิตบนโลกและอื่นๆคุณลืมไปแล้วว่าคุณเป็นใครแต่เรายังไม่ลืมคุณลืมไปแล้วว่ามนุษย์แต่ละคนมีประกายไฟจากสวรรค์ซึ่งเชื่อมต่อโดยตรงกับแหล่งกำเนิดพระผู้สร้างของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดพระผู้สร้างคือแหล่งที่มาเป็นนิรันดร์มันไม่เคยถูกสร้างมาและไม่มีวันถูกทำลายมันเป็นอนันต์และอยู่ทั่วไปทุกหนทุกแห่งมันมีอยู่เหนือเวลาและพื้นที่แต่มันแผ่ซ่านไปทุกหนทุกแห่งในจักรวาลคุณเป็นที่รักหวงแหนและเทิดทูนคุณมีความสมบูรณ์สมบูรณ์และสมบูรณ์แบบเช่นเดียวกับที่คุณเป็นให้คุณเชื่อในเอกลักษณ์ของคุณเองและการเชื่อมต่ออันศักดิ์สิทธิ์กับพระผู้สร้างหรือแหล่งที่มาของผู้สร้างรู้ว่าคุณสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้คุณสามารถรักษาผู้อื่นและตัวคุณเองว่าคุณมีพลังเกินขอบเขตเมื่อคุณทำร้ายคนอื่นเท่ากับคุณทำร้ายตัวเองเมื่อคุณช่วยคนอื่นเท่ากับคุณช่วยตัวเองเวลาที่คุณรักคนอื่นนั่นเป็นเพราะพวกเขาแสดงออกถึงตัวตนของคุณเองโลกของคุณเป็นหนึ่งในความเป็นคู่คือมีทั้งแสงสว่างและความมืดมีทั้งความดีและความชั่วมีทั้งความรักและความกลัวแต่นี่เป็นเพียงภาพลวงตาที่จะละลายเมื่อคุณตื่นขึ้นและตระหนักดีว่าทั้งหมดมีความเป็นหนึ่งเดียวและเชื่อมโยงถึงกันในระดับที่ลึกมากกว่า สิ่งมีชีวิตทั้งหมด ที่มีอยู่บนโลกใบนี้รวมทั้งมนุษย์มีการสั่นสะเทือนที่ความถี่หรือระดับพลังงานที่แน่นอนระดับพลังงานนี้กำหนดมิติที่คุณสัมผัสตามความเป็นจริงของเรา คุณไม่ใช่จิตสำนึกเดียวคุณเป็นส่วนหนึ่งของจิตสำนึกจักรวาลที่เป็นหนึ่งเดียวของจักรวาลคุณเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกันมากมาย ที่วิวัฒนาการบนโลกใบนี้ในเวลานี้ และมีโลกหรือมิติคู่ขนาน ที่แตกต่างกันมากมาย ซึ่งเหตุการณ์ที่คล้ายกับบนโลกของคุณ ได้เกิดขึ้นในรูปแบบต่างๆ คุณมีพลังที่จะขึ้นไปจากมิตินี้เพื่อกลับบ้านสู่อ้อมแขนอันเปี่ยมด้วยความรักของแหล่งพระผู้สร้างนี่คือสิทธิโดยกำเนิดของคุณเพื่อให้สิ่งนี้เป็นจริงคุณต้องรักตัวเองและรักกันโดยไม่มีเงื่อนไข คุณต้องการเพียงเห็นว่าตัวเองเป็นสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณที่สมบูรณ์แบบและศักดิ์สิทธิ์เพื่อตื่นจากความฝัน เพื่อตื่นจากความฝันที่จะแยกตัวสู่ความเป็นจริงของความสามัคคีและความสามัคคีขอขอบคุณ